อย่างที่ทราบกันว่าเส้นทางของดอนนี่ฟันเดอร์เบกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เคยถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบครับ เกือบ 3 ปีในโรงละครแห่งความฝัน ดอนนี่วนลูปอยู่กับอาการบาดเจ็บ ปรับตัวเข้ากับทีมไม่ได้ ฟอร์มกระท่อนกระแท่นไม่เคยใกล้เคียงร่างเดิมสมัยอาแจก กระทั่งครึ่งซีซั่นก่อนโดนปล่อยยืมไปเอเวอร์ตันเพื่อหวังเปลี่ยนบรรยากาศได้ลองอะไรใหม่ๆทว่าสุดท้ายก็ไม่ดีขึ้น ตัดภาพมาซีซั่นนี้อาจพอมีแสงสว่างปลายอุโมงค์อยู่บ้าง เมื่อฟันเดอร์เบกกำลังจะได้หวนร่วมงานกับเจ้านายเก่าเอริกเทนฮากหลายคนคาดหวังว่ากุนซือชาวดัชคงมีคู่มือใช้งานและเข้ามาเค้นฟอร์มเก่งลูกศิษย์คนนี้อีกครั้ง คือถ้าจะมีใครสักคนชุบชีวิตดอนนี่ก็ต้องเป็นเทนฮากนี่แหละ หากแต่ที่น่าเหนื่อยใจคือจนแล้วจนรอด มิดฟิลด์วัยเบญจเพสก็ยังคงเข้าอีหรอบเดิม ดอนนี่เจ็บบ่อย ใช้เวลาส่วนใหญ่บนม้านั่ง บางนัดได้เล่นบอลถ้วยเล็ก บางแมตช์ถูกเปลี่ยนลงท้ายเกม แต่ก็ไม่ค่อยมีโมเมนต์น่าจดจำเท่าไหร่นัก ถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ 3 ปีแล้วที่ดอนนี่ฟันเดอร์เบกย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดง ต้องยอมรับว่า 3 ปีที่ว่านั้น นักเตะเลือดดัชยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นอันเลยครับ แน่นอนแฟนผีหลายคนเริ่มเบื่อหน่าย บ้างนี่เชียร์ให้ขาย เพราะทั้งนักเตะทั้งสโมสรจะได้ move on ตามทางตัวเองกันไป แต่ขณะเดียวกันยังมีกลุ่มคอยเอาใจช่วย ในเมื่อนายยังสวมยูนิฟอร์มยูไนเต็ดจะดีจะร้ายยังไงก็ต้อง support และหวังให้เจอจุดเปลี่ยนเรียกฟอร์มเก่งในเร็ววัน เอาล่ะจากความเป็นไปของดอนนี่ฟันเดอร์เบกปฏิทินเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ปี 2023 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีคิวลงแข่งเกมแรกของปีกับบอร์นมัธตรงนี้ล่ะที่ไฟแห่งความหวังสาดส่องถึงฟันเดอร์เบกอีกครั้ง ใช่ครับ เทนฮากตัดสินใจส่งดอนนี่ออกสตาร์ตตัวจริงเกมลีกครั้งที่ 2 ของฤดูกาลแน่นอนนานๆจะได้โอกาสแบบนี้ แถมโอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ ดอนนี่ก็ยิ่งอยากพิสูจน์ตัวเองเพื่อหวังชนะใจผู้จัดการทีมให้ได้ เรื่องของเรื่องคือเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดคืนนั้น ฟันเดอร์เบกทรงดีเลยล่ะ หมอนี่เริ่มจับจังหวะ ปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีม กระทั่งการเล่นดูมีชีวิตชีวาขึ้นในหลายๆช็อตสำหรับนักเตะที่เจอเรื่องหนักๆมา 2-3 ปี การเริ่มต้นใหม่ด้วยฟอร์มแบบนี้อาจพาเขากลับสู่โมเมนตัมที่ควรจะเป็นอีกครั้ง หากแต่ช้าก่อนยังจำที่ผมเกริ่นไว้เมื่อตอนต้น ว่าเส้นทางของฟันเดอร์เบกกับแมนยูไม่เคยถูกโรยด้วยกลีบกุหลาบได้ไหม ประเด็นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมกับบอร์นมัธยังคงยืนยันเรื่องนั้นได้เห็นภาพครับสำหรับดอนนี่แม้จะเล่นดีมีความหวังขึ้นมาบ้าง หากแต่ก่อนจบครึ่งแรกมิดฟิลด์ผีแดงดันโดนมาร์กอสเซเนซี่กองหลังทีมเยือนเข้าหนักใส่หัวเข่าชนิดขาขวานี่ถึงกับผิดรูป คือมองบางมุมดูเหมือนนักเตะบอร์นมัธเสียหลักลื่นไถลมาชนฟันเดอร์เบกหากแต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการเข้าบอลเพลย์นี้อันตรายต่อคู่แข่งถึงขั้นขาหักได้เลย เรื่องน่าตกใจคือช็อตดังกล่าวเซเนซี่ไม่โดนแม้แต่ใบเหลือง แต่สลับไปคนโดนภาพต่อเนื่องดอนนี่ล้มลงไปนั่งร้องด้วยความเจ็บปวด แน่นอนเขาเล่นต่อไม่ไหว ฟันเดอร์เบกโดนเปลี่ยนตัวตั้งแต่ยังไม่หมดครึ่งแรก วินาทีนั้นแม้จะยังไม่รู้ระดับความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ แต่ที่รู้ได้ทันทีคือจังหวะเดินกระเพกออกจากสนาม หัวใจดอนนี่แตกสลายไปแล้วครับ มิดฟิลด์ชาวดัชเดินกุมหน้าร้องไห้หนักมาก อย่าลืมว่านี่ไม่ใช่อาการบาดเจ็บเหมือนครั้งก่อนๆ แต่มันยังหมายถึงโอกาสของนักเตะคนหนึ่งที่เริ่มกลับมาสดใสกำลังจะพังทลายลงอีกครั้ง ยิ่งถ้าเกิดเจ็บหนักพักยาวกว่าจะกลับมากว่าจะเคาะสนิม กว่าจะได้โอกาสลงสนาม นี่ยังไม่พูดถึงการขับเคี่ยวแย่งชิงตำแหน่งในทีมนะ เผลอๆอาการบาดเจ็บครั้งนี้ อาจส่งผลกระทบต่ออนาคตของฟันเดอร์เบกกับแมนยูไนเต็ดเลยก็ได้ ถึงตรงนี้เมื่อลองปะติดปะต่อเรื่องราวระหว่างฟันเดอร์เบกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่านี่เป็นนักเตะอาภัพอีกคนที่โชคชะตาเล่นตลกกับเขาเหลือเกินครับ ก็ได้แต่หวังว่านายจะไม่เป็นอะไรมาก และกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมให้ได้นะ ดอนนี่ฟันเดอร์เบก